กลับมาดูนะครับตอนนี้สถานการณ์เริ่มสนุกแล้วครับช่วงปลายเกมนะครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบสามต่อสามนะครับ เจ้าโต้งเมืองเลยนะครับเจ้าโต้งเมืองเลยตีตื้นขึ้นมานะครับ ตีตื้นขึ้นมาสิบสามต่อสิบสามเกมสิบห้าไม่ดิวนะครับเกมสิบห้าไม่ดิวนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ข้างในนะครับข้างในสนาม ทุกคนต่างอึดอัดนะครับ มวยถูกคู่นะครับคนดูถูกใจนะครับ เจ้าโต้งนะครับโต้งเมืองเลยนะครับ จากเป็นรองถึงสามสองนะครับกลับมาตีตื้นสิบสามเท่าได้นะฮะ ดูสิว่าแมตช์นี้สดจะบดเก๋า หรือว่าเก๋าจะกระทืบสดคืนนะ กลับมาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้างนะครับ ตอนนี้เจ้าโต้งเมืองเลยจะเสิร์ฟนะครับคะแนนอยู่ที่สิบสามต่อสามนะ เกี่ยวครับลูกนี้เจ้าโต้งจะทำได้หรือเปล่าฮะ โอ้ยสุดยอดนะครับ ลูกนี้ดูสิว่านะครับเจ้าโต้งนะครับจะปิดฉากได้หรือเปล่าครับ จากเป็นรองมานะฮะ ตอนนี้ขึ้นมานำสิบสี่ต่อสิบสามครับ ลูกนี้นะครับอาจารย์หนุ่มนะครับ มวยเก่านะครับยังล็อกได้อยู่นะ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะปล่อยไปถึงจบเกมเลยนะครับก็อยากให้จบนะครับ แต่คิดว่าลูกเดียวอ่ะบางทีก็แล้วก็ เวทระดับนี้ก็ สิบห้านาทีก็มีนะครับแต่ก็ลูกเดียวนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ มวยเก่านะครับอย่างหนุ่มสารคามกลับมาเป็นรองนะครับสิบสามต่อสิบสี่นะครับ ดูสิว่าโต้งจะล็อกได้หรือเปล่านะฮะ เอาลูกนี้โต้งจะลูกนี้